สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา ปักชำกิ่งหม่อนหรือกิ่งมัลเบอร์รี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ที่ชำไว้ได้ประมาณ 1-2 อาทิตย์ จะมีใบอ่อนงอกออกมานะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆงามด้วยดูต้นนี้ กิ่งหม่อนหรือมัลเบอร์รี่ ส่วนใหญ่แล้วชำง่ายมาก ประมาณ 1 เดือนรากก็จะออกมา ก็พอรากออกมานะคะ เราก็แยกไปปลูกได้ มัลเบอร์รี่หรือหม่อนนี้ชอบแดดนะคะ ชอบแสงแดด แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ตายยาก ไม่ต้องดูแลมาก พอ ออกรากแล้วเราเอาไปลงดินแล้ว ก็รดน้ำในช่วงที่มันยังต้นเล็กๆ พอต้นใหญ่แล้วก็ สามารถปล่อยได้ คอยแต่งกิ่งให้มัน ค่ะ วันนี้เราจะมาปักชำให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ทำยังไง ค่ะ อันดับแรกก็เอากิ่งหม่อนจากต้นแม่นะคะ วันนี้จะมาทำให้ดู อันนี้คือตัดมาแล้วนะคะ จากกิ่งแม่ จากกิ่งต้นแม่ ต้นใหญ่ ค่ะ ก็ประมาณนี้ตัดมา ค่ะ เป็นกิ่งแก่นะคะ เพื่อนๆ ต้องกิ่งที่แก่ค่อนข้างแก่ ถ้าเป็นกิ่งอ่อนมันก็จะ ตายแล้วก็เหี่ยว มันก็จะไม่ออกราก ค่ะ มาดูกันนะคะว่าทำยังไง อันดับแรกก็นำกิ่ง ที่เตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็เตรียมดินไว้ จะเป็นดินอะไรก็ได้ ดิน ที่เราเหลือจากปลูกต้นไม้อื่นก็ได้นะคะ เตรียมใส่กระถางหรือถุงดำ ถุงดำแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่วันนี้จะใส่กระถาง เป็นดินที่เหลือจากการปลูกพวกบอนสี วันนี้จะเอามาลงปักชำต้นมัลเบอร์รี่หรือหม่อนนะคะ ค่ะ อันดับแรกเตรียมดินเศษอยู่ในกระถางแบบนี้ ก็นำกิ่ง เสียบลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ เสียบลงไป กะสักประมาณ 1 นิ้วครึ่ง 1 นิ้วถึง 1 นิ้วครึ่ง ให้มันอยู่ค่ะ ปักให้แน่นแบบนี้นะคะ ปักลงไปเลย ค่ะ ค่ะ ในเมื่อปักเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ พยายามอย่าไปขยับมันนะคะ แล้วรดน้ำทุกวันเช้าเย็น ค่ะ รดน้ำเช้าเย็นแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีใบอ่อนๆออกมา เห็นไหมคะ นี่ก็คือรอดแล้วค่ะ มีใบอ่อนออกมาแล้ว เดี๋ยวอีก1เดือน รากออก ก็จะเอาลงไปปลูก ในดินได้ ค่ะ วันนี้ก็ ฝากช่อง Next Next Channel ไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาดู ที่เราชำไว้ อันนี้จะออกยอดไหม แล้วจะพาเพื่อนๆไปดู รากที่จะออก ของต้นที่ มีใบอ่อน แล้ว สักประมาณ 2 อาทิตย์หรือเดือนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จบ การปักชำต้นหม่อนหรือมัลเบอร์รี่ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ